สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดเผ็ดเป็ดนะคะ เป็ดของเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีพริกแกงเผ็ด แล้วก็จะมีตะไคร้ ขิง ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าสีแดงหั่นเฉลียงอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็เอาพริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ตามด้วยขิงกับตะไคร้ ผัดให้เครื่องหอมนะคะ ให้ขิงแก่กับตะไคร้แล้วก็ตัวพริกแกงเผ็ดมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่เป็ดลงไปผัด เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ชูรส ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผัดเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนเป็ดเปื่อยนุ่ม ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เป็ดเปื่อยนุ่ม แล้วมาดูกันค่ะ เคี่ยวมาสัก 10 นาทีก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดลงไปนะคะ เราใส่พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะ สีสันแล้วก็กลิ่นน่ารับประทานมากเลยนะคะ หอมกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพรมากๆเลยนะคะ ตักใส่ชามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ